สวัสดีครับ ผมกลุ่ม 8 นะครับ จะมานำข้อ 8 ด้วยวิธีการกระจายโมเมนต์ครับ อันดับแรกนะครับ เราก็จะหาค่า k นะครับ ด้วยสูตร I ส่วน L นะครับ อันแรกของ AB เราคือ I ส่วน 3.5 นะครับ BC คือ I ส่วน 5 นะครับ CD คือ I ส่วน 4 นะครับ แล้วก็นำ3ค่านี้นะครับ มาหาคอรนอครับ ซึ่งผมหาคอรนอได้คือ 140 นะครับ เอา 170 ไปแทนใน I นะครับ ช่วงแรกเราจะได้ ช่วง AB เราจะได้ 40 ครับ BC คือ 28 ครับ CD คือ 35 นะครับ แล้วมาดูที่ปลายคานนะครับ มันเป็น roller นะครับ ถ้าเป็น roller เราก็จะมาหา K modify ของช่วงนี้นะครับ หา K modify จากสูตร 3 ส่วน 4 คูณกับ K นะครับ ช่วงแรกคือผมได้ 30 นะครับ เรามาดูที่ช่วง CD นะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดปลายนะครับ อันนี้ก็หา K modify เหมือนกันนะครับ จะได้ 26.25 นะครับ ต่อมาเรามาหา distribution factor นะครับ จากสูตร K ส่วน sum K นะครับ มันคือ K ของชิ้นส่วนนั้นหารด้วยผลรวมของ K ที่อยู่ถัดไปนะครับ ถ้ามันเป็น roller ที่จุดปลายคานนะครับ มันจะมีค่าเท่ากับ 1 ตลอดเลยนะครับ อันนี้ด้วยนะครับ ต่อมาที่จุดนี้นะครับ ก็คือ 30 ส่วน 30 บวกกับ 28 ของฝั่งนี้นะครับ ก็จะได้ 15 ส่วน 29 ครับ อันนี้ก็จะเป็น 28 ส่วน 28 บวก 30 นะครับ ก็จะได้ 14 ส่วน 29 นะครับ ซึ่งสองค่านี้ถ้าเอามารวมกันมันต้องได้ค่าเท่ากับ 1 นะครับ อันนี้ก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ ต่อมาเราหา Fixed End Moment นะครับ Fixed End Moment ของช่วง AB มันเป็น Uniform Load นะครับ เราก็จะมาใช้สูตรนี้นะครับ WL กำลัง2ส่วน 12 นะครับ ซึ่งเราได้ค่าออกมาฝั่งซ้ายจะเป็นลบ ฝั่งขวาจะเป็นบวกนะครับ ต่อมาหาช่วง BC นะครับ ช่วง BC มันจะมีทั้ง Uniform Load และ Point Load นะครับ เราเลยเอา 2 สูตรนี้นะครับ มาบวกกันครับ แล้วเราก็ได้ค่าออกมาครับ ซ้ายเป็นลบขวาเป็นบวกเหมือนกันนะครับ ช่วง CD ก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ ส่วนที่เหลือออกมาตรงนี้นะครับ เราก็จะมาหาโมเมนต์ปกติเลยครับ เราก็จะได้ลบ 2.212 นะครับ ต่อมาเราจะหา distribution moment นะครับ คือการนำค่า fixed end moment ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเครื่องหมายครับ สมมติจะข้อนี้จะเป็นลบนะครับ เราก็เปลี่ยนเป็นบวก แล้วขึ้นไปคูณกับ df ข้างบนนะครับ เราจะได้ค่านี้ออกมาครับ ส่วนถ้าเป็นอยู่คู่กันนะครับ เราจะเอาสองค่านี้มาบวกกันครับ บวกกันแล้วก็ขึ้นไปคูณกับของช่วงใครของช่องใครช่องมันนะครับ เราจะได้ค่านี้ออกมาครับ อย่าลืมเปลี่ยนเครื่องหมายนะครับ อันนี้ก็ทำเหมือนกันครับ นี้เหมือนกันนะครับ ต่อมาเราจะหา carry over moment นะครับ มันคือการนำข้ามจากฝั่งตรงข้ามนะครับ หรือมันคือครึ่งหนึ่งของโมเมนต์ของฝั่งตรงข้ามนะครับ อย่างเช่น อันนี้เป็น 1.16 ครึ่งหนึ่งหรือคูณกับ 0.5 ก็ได้ครับ เราจะได้ 0.58 นะครับ เครื่องหมายเราไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ใช้เครื่องหมายเดิม ส่วนค่านี้นะครับ เราหาค่า k modify มาแล้วนะครับ มันจะไม่นำข้ามไปฝั่งนี้อีกนะครับ ดังนั้นฝั่งนี้มันก็จะไม่มีนะครับ อันนี้ก็เหมือนครับ อันนี้ก็นำข้ามมาครับ อันนี้ก็นำข้ามมาเหมือนกันนะครับ ส่วนตรงนี้เราก็หาค่า k modify มาแล้ว เราก็จะไม่มีนะครับ ตรงนี้เราก็จะไม่มีเหมือนกันนะครับ แล้วเราก็กลับมาทำซ้ำนะครับ หา distribution moment ใหม่นะครับ ก็คือเหมือนเดิมนะครับ เอา2ตัวนี้บวกกัน แล้วเปลี่ยนเครื่องหมายแล้วก็คูณกับตัวข้างบนนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ เหมือนกัน เราจะทำหา carry over moment กับ distribution moment หาไปเรื่อยๆนะครับ จนเราได้ค่าโมเมนต์ที่เราต้องการก็คือ 0.000 เพื่อได้ค่าที่เป๊ะมากที่สุดนะครับ แล้วก็ตามโจทย์กำหนดครับ พอเราได้ค่าตรงนี้ออกมาแล้วนะครับ เราก็นำค่าทั้งหมดของฝั่งนี้นะครับ มาบวกกันครับ มันจะได้บวก 3.58 ครับ แล้วก็ฝั่งนี้บวกกันหมดเลยครับ มันจะได้ลบ 3.58 ข้อสังเกตนะครับ คือสองฝั่งนี้มันต้องมีค่าเท่ากันนะครับ แต่มีทิศทางไปคนละทิศครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ พอเราได้ค่าทั้งหมดแล้วใช่ไหมครับ เราก็มาเขียนโมเมนต์ อันนี้คืออันแรกคือการคำนวณ3รอบนะครับ ตามที่โจทย์กำหนด คำนวณ3รอบก็คือนับนี่ครับ1 2 3อย่างนี้นะครับ ผลรวมของโมเมนต์ A เท่ากับ0ตันต่อเมตรนะครับ โมเมนต์ B เท่ากับลบ 3.59 ตันต่อเมตรนะครับ MC เท่ากับลบ 3.52 ตันต่อเมตรนะครับ MD เท่ากับลบ 2.212 ตันต่อเมตรนะครับ อันนี้คือที่ความละเอียด 0.00 นะครับ MA เท่ากับ 0 ตันต่อเมตรครับ โมเมนต์ B เท่ากับลบ 3.58 ตันต่อเมตรนะครับ โมเมนต์ C เท่ากับลบ 3.53 ตันต่อเมตรนะครับ โมเมนต์ D เท่ากับลบ 2.212 ตันต่อเมตรนะครับ พอเราได้ค่า 2 อันนี้มาแล้วนะครับ เราก็จะมาหาเปอร์เซ็นต์ความแตกต่างของทั้งสองค่านี้นะครับ โมเมนต์ A เราจะได้เท่ากับ 0% ครับ โมเมนต์ B เท่ากับ 0.278% ครับ โมเมนต์ C เท่ากับ 0.283% นะครับ โมเมนต์ D เท่ากับ 0 ครับ ผมขอจบการสอนเพียงเท่านี้ครับ